สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้รับพัสดุมาหนึ่งกล่องนะคะ มาอย่างไม่คาดฝันนะคะ มากำลังสายฝนเลยนะคะ ขอฉีดแอลกอฮอล์นิดนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่ปลอดภัยนะคะสำหรับสถานการณ์นะคะ ก็ มีเสียงโทรศัพท์มาดังมากำลังสายฝนตกอย่างหนักเลยนะคะ บอกว่ามีพัสดุมาส่ง จากแฟลตนะคะแฟลต ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าอะไรนะคะ ส่งมาจาก คุณครูสุนทร จากช่องสุนทรชัยนะคะ ว้าว โอ้โห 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 เป็นของกินของขบเคี้ยว เป็นของกินแล้วอ้วนหรือเปล่าคะคุณครู โอ้โห ส่งมาให้เยอะเลย โอ้โห ส่งมาให้เยอะมากๆเลยนะคะ เป็นขนม เขาเขียนว่า ขนม จำหน่ายของฝากทุกชนิดจากบุรีรัมย์ อริชากรยศาสตร์นะคะ โอ้โห จะอ้วนไหมคะเนี่ยคุณครู ตอนนี้ก็เริ่มอ้วนแล้วนะคะ เป็นขนมขบเคี้ยวทั้งนั้นเลยนะคะ4 อันเลยนะคะนี่ค่ะ โอ้ขอบคุณคุณครูมากเลยนะคะ เป็นของดี เมืองบุรีรัมย์นะคะ เป็นของฝากนะคะ ส่วนอันนี้เดี๋ยว ขอแกะดูนิดนึงนะคะ ว่าคืออะไร แพ็คมาอย่างแน่นหนานะคะ กันแตก นี่ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณครู กันแตก อันนี้คือ กุ้งจ่อมแท้ จากปักคนชัยนะคะ ก็ขอบคุณคุณครูมาณโอกาสนี้นะคะ เป็นของฝากของดีเมืองบุรีรัมย์นะคะ โหเยอะเลย เพิ่มอีก1 กิโลนะคะ สำหรับ งานนี้นะคะ ก็ขอบคุณคุณครูสุนทรนะคะช่องสุนทรชัยนะคะ ที่ได้ส่งสินค้าโอท็อปนะคะสินค้าโอท็อป4 ดาวนะคะ ยังไม่ถึง5 ดาวนะคะแต่ก็ สินค้าโอท็อปทุกที่นะคะ อันนี้เป็นของอิสลามหรือว่าอิสลามกินได้ มีรูปแบบนี้ เป็นของอิสลามนะคะหรือว่าอิสลามกินได้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ